กับสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายบัสกุลสุคนสขาทางใกล้และไก่บัวจูดที่ไหนในโลกนี้ขอกลับสบายดีเจ้าค่ะพ่อพ่อกำรากากีเจ้าค่ะราชนีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมามีไว้โลกโคโรมีมีตามไร
สุดท้ายก็มีบ้านพักคนสลาพี่น้อง อันนี้จะเป็นบ้านพักคนสลานางสร้างไว้เพื่อตัวเองละกะ
สบายดีเด้ อ
ผู้ใดที่บ่มีลูกมีเต้ามาอยู่ตรงนี้เบิดนางว่า
ว่าไปแล้วเจ้าค่ะมื้อนี้สิอันสิสิมาอธิบายพี่น้องสิมาที่อธิบายนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็แผนของพ่อน้องทามแหละคือว่าเฮ็ดนั่นนี่หลายคนก็ว่าเฮ็ดง่ายเกินไปเสาก็บ่พังตั้งขึ้นมายังเอาไม้มาตั้งใส่ต่ออีก ย่านเวลาลมเวลาฝนนะจ๊ะค่ะ ว่ามันหมั่นซ้ำใดนะจ๊ะค่ะซะส่วนมากอะเขาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องทางลาวนะ
มันค่ะมัน
มันอ่ะอันนี้นะมันเป็นทรงแบบโบราณ สมัยโบราณเก่าแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขามีแต่ตั้งเนาะตั้งแต่บ่แม่นว่าตั้งซื่อๆนะมันจะมีเหล็กเหล็กที่เขาอ่าเสียบ
ตั้ง
เล็ก
ใส่เสา
โอ้ยเล็กกับ
มี
แต่ว่า
บริสูงบริยาวซ้ำนี่
บออันมันก็จากเอ่อน้ำหนักพร้อมแหละ มันก็
ได้
จักเลยเนาะตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่ก็เขาเฮ็ดแบบนี้ก็
เฮ็ดแต่หันมานี่อีกก็ หวาย
เฮ็ดเหล้าก็คือ
ยังอยู่
นี่ไง
กัน พี่น้องก็ตั้งอันนั้นนี่
เออเล่าข่าว ตั้ง
แต่ว่านักกับฮักเกษียณคือกันนี่มันตั้งสูงเกินไปนะพุ่น
เอากระเฮือ
เพียงแอวพี่
กระเฮือนหลังเก่าฮอนเด้
มันว่าท่านได้แล้วซ้ำ
เออ
แท่งหลังเก่าแล้วเฮือน
นี้
แม่นบ่
หลังเก่าเขาก็ใส่แท่งตัวนี้เออ
อันนี้ยังสิโอบขึ้นอีกอยู่ได
แต่ยังสิเฮ็ดเสาใหญ่อยู่ก็สิติดออกขึ้น
เฮ็ดเสาใหญ่โอบขึ้นอีกโอบเสาเก่ามันนั้นน่ะเฮ็ดสิเฮ็ดเสาใหญ่ขึ้นไป
โอ้คุณมาฮอดพุ่นบ่เอามามามาโอบมานี่
เออ โอบขึ้นฮอดตีนเสาเลย
เอาโอบขึ้นมานี่
แม่นบ่บ่ฮอดโพด
ฮอดนี่
เออ
อ๋อพอสิก่อปูนขึ้นมาฮอดพี่ประมาณนี้พี่น้อง
โอ้ยลมกับบออันคันบออลีอลอกับบออันนั้นดอกเนาะ
มันบ่เป็นหยังแต่พ่อแต่แม่แห้งหลังสูง
โอ้ยมันหลดแน่นสิคอนเจ้า โอ้บัดเฮ็ดแล้วแห้งแน่แล้วนี่มันแล้วก็
ระวัง
อันนี้นะ
ตีไม้มันลัดหันลัดนี่ซื่อ
อำมาลา
หลายคนก็ว่าเดี๋ยวเป็นคือร้าน
ห้าสิบคนโยกก็จะขึ้นบ่ขึ้น
ร้านเจสีสะดอกแบบว่า อันนั้นมันไม่เปียกพี่น้องที่เขาเฮ็ดน่ะที่มันพากันลงนั่น
บ่ อันนั้นมันสี่เสาประเทศสองชั้นไอ้น้องมันบ่มันบ่มีหม่องจึง
ๆบ่มีตัวครึ่ง
อันนี้มันจะเสาเนี่ย
มันเฮ็ดสูงมันสองชั้นอันนั้นมันสี่ต้น
อันนี้มันหลายเสาเนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพุ่นอ่ะ ยกหาสิบคนยังบ่ขึ้น
บ่ขึ้น 50คนก็บ่ขึ้น
เนาะ คือเฮ็ดแล้วน่ะเฮ็ดถาวรบ่สามารถยกได้
เฮ็ดแล้วมันตั้งมันก็น่าจะแน่นกว้างพี่น้องกว้าง
กวางจังบ่จักหม่องสิกวาง
กว้าง จากนี่มานี่ดู จากนี่มานี่ตามมาย่างมาบ่ได้บ่คะ
อ่าแปดเมตรแล้ว
สามหกเก้าเลย
ร่วมตัวนี้มานี่ก็สองเมตรห้าสิบเป็นห้าเมตร
มันเห็นอันยาวๆไปทางนั้นเนาะมันจ่อทางโรงรถที่ได้เฮ็ดเหาะ
เจ็ดเมตรห้าสิบแล้ว เอาตะกี้ก็ว่าผู้เสาแรกเขาว่าให้ตั้งอยู่ผู้นอกผู้ตะกี้ว่าว่ามันนี่ก็บ่ว่าซั่น
ว่ามันตอกหลายขั้นตอนพี่น้องมันก็สิมั่นคงอยู่เนาะ
โอ้ย อันนี้ห้างก็เฮ็ดห้างซื่อๆละลายอัน
อันนี้เจ็ดเมตรห้าสิบแล้วนี่นะมานี่นะ
ยังบ่ทันได้ประกอบแล้ว
ทางนี้อีกก็หกเมตรนี่นะ
แต่นี่ก็ยังแหน่เลยเช่าในนั้นสิคอนนะ
บอก แต่ว่าถ้าเฮาปลูกอีกลังหนึ่งอยู่ตรงนี้มันก็สิกลายเป็นปิดบัง
สมอยและสิคอน
กากีระวังหมดลูกไรนะ คุณแม่
พุ่นแหละ
บ่ติ่งพี่แน่นๆเจ้าค่ะแน่น
ตะกี้เขาก็เว่ากั มันแม่น้องเมยว่าซั่นแล้วว่าปุ๊บ
พี่มาทางพี่มัน
พี่น้องพ่อน้องเมยว่าสิเอาอันก้อนบล็อกมาติดขึ้นมาเป็นเสาใหญ่เสาแตงพี่น้องเป็นนา40ไปเลยขึ้นมาประมาณนี้พี่น้อง
มันก็ต้องอยู่พุ่น โอ้ยบ่ต้องอธิบายยังมากมาย อันแท่งอันนี้มันเป็นแท่งเก่าเฮือนเก่าแม่นบอก
แมน
เออไม่เฮือนเก่า
นั่น เฮือนหลังเก่ากับตัวนี้แหละ อันนี้แหละคือของเฮือนเก่าพอลื้อแล้วก็
เก็บไว้
เอ่อเก็บไว้แล้วก็พอมาเฮ็ดใหม่แล้วก็มาตั้งเฮือนหลังเก่าก่อนสิมีเฮือนดินเฮือนดินหลังเก่าอยู่บ้านก็เป็นเสาใหม่เสาใหม่กับบ่แม่นหลังเก่าคือของมันด้วยเนาะ
แนนเจ้าค่ะแนนอยู่ แนนพี่น้อง
หลังเก่าแห้งสูงกว่านี้พี่น้อง
มาตายยกคอกลัวดอกเจ้าค่ะแม่แต่ว่ากระเสียวอยู่เด้ยามลมยามฝนนะคะเมื่อวานนี่ขนาดเขาขึ้นนะลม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 นะอ่าลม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 ก็ยังไม่ปิด
บ่
บ่อันแม่นอยู่
ตายมันเป็นบ่นะเอามาล่าไปช่วย
ถ้าเกิดว่ามันสี่เสาหรือว่าหกเสานะมันสิบ่ค่อยมั่นคง
บ่แน่น
อันนี้มันหลายเสา
อันนี้มันสิบ
อันนี้มันมันกว้างพี่น้องตีกว้างบ่ยาก
สิบอะไร สอง
เดยามลมก็ลงไปอยู่เฮือนหลังนั้นเบิดเฮ้ย
สิบสอง ต้น
บ่บ่เป็นหยังกันบ่เป็นหยัง
เอาจะว่าลาย
บ่แน่พี่น้องโครงการมันอาจสิมีออกมาอีกเพอสิไว้
เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ตั้งแล้วว่าเนี่ย
ไว้เบิดแต่
บอก
ตั้ง
ตั้งนั่นนะครับ
แน่เถียงหลังนี่ก็ตั้ง
ตั้งบ่ได้พังเนี่ยตั้ง
เออตั้งได้
เล่าเข่านะก็ตั้ง
เล่าเข้าก็ตั้งพี่น้อง
เล่าเข้า
ส่วนมากนะตั้งกันมากตั้งพี่น้อง
เล่าเข้าอยู่ไสบ่มีดอกว่าสิบ่บ่เอ่อเขาเจ้าบ่พังดอกมีแต่ตั้งเนาะ
ตั้ง
อันนั้นมันแห่งกาหกเสามันก็ยังอยู่ อันนี้นะมันอัน
อันนี้เฮ็ดกระเซ็ดเป็นสองสั้นพี่น้องอันนี้เป็นห้องใหญ่ห้องหนึงแล้วก็เป็นภาค
และส่วนใหญ่คนก็บ่ค่อยอยู่ดอกนี่นะก็มีแต่แค่แบบอ่าเก็บของหรือว่าอีหยังนี่อันนี้สิเป็นเฮือนครัวเลยบ่นี่แม่น
แม่นคนครัวแล้วก็มีห้องพักผ่อนครัวเฮ็ดเป็นครัวทั้งนี้นี่นี่ครัวทั้งนี้มองใกล้หน้า
ครัว อันนี้ก็จะเป็นหมองนั่งกินข้าวเพิ่นว่านั่งกินแก้ว
ยาวเลยของผมเที่ยว
อันนี้เป็นแบบที่นั่งออกนะคะ ถ้าไม่ได้ตามแบบฉันก็ไม่จบนะคะกระชิมุงสังกะสีใหม่มาสังกะสีกระสังกะสีใหม่แหละพี่น้องอันมันเก่ามันเก่าขี้เมียงไปแล้วไปสตีแผ่นเซล่าใส่
ตรงที่แอมสลา
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
แต่อ่าสาเหตุที่ปลุกทรงนี่นะพี่น้องเพราะว่า
ก็อย่าลืมนะเห็ดปองเหยาปองเยี่ยมมันรับลมนะคะทางนี้
สาเหตุที่ปลุกอ่าทรงนี่เพราะว่าอยากให้พื้นมันสูงเนาะสูงเพราะว่าอาศัยสิได้มาอยู่ เวลาฮอดมักอยู่อันใต้ตารางกันอะนะก็เลยปลูกสูงๆเวลาปลูกเปหรือว่าเอารถเขามาเก็บก็สามารถเข้ามาได้เพราะว่ามันสูง
ตารางมัน หอยเปหอยยางไว้อยู่ยาม
มันเข้าได้สมค่ารถเธอนี่คะ
ได้ได้
ได้
ถ้าฮ้อนๆน่ะอยู่
ข้อยว่ารถ
บ่บ่ได้ว่าหมายถึงรถใหญ่รถ
บ่ได้พี่น้องอันต้องอยู่ตารางเฮือน
รถ
รถ
นี่แหละ
จักรรถไถอะไรเนี่ย
ไถน่ะได้อยู่
ครับเทพื้นแล้วก็มานอนเย็นกลางเว้น
ให้รถจักรนี่
เนาะ
อืมเทพื้นไว้ก็อยู่เย็นยามกลางเว้น
เฮ็ดตะนางอ้อมไว้เนาะละเบาบ่ให้ไก่เขาเด้
เดี๋ยวจะบรรยากาศน้อง
เทกับบ่เทออกเบิดเทออกเบิดนี่
เออเท่อะชอบ
ในหกของหกเสาเย็น
แท้จริงนะบ่มีอยากให้ยับง่ายออกมาฝั่งนี้ออกมาทางนี้เพราะว่าตรงนี้นะพอเฮ็ดหมองที่จอดรถปุ๊บมันสิบังเลยมันสิบ่เห็น ที่จอดรถบ่มีนะบ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยๆเด้พี่น้องกะ
มันว่าเอีกห้องนึง
สิบ่มีสิเฮ็ดเพื่ออนาคต เข้าใจเขาว่าเพื่ออนาคตบ่อันนี้พูดตรงๆ คือ เพื่อมีรถสองคัน แล้วก็ต้องเฮ็ดใหญ่จอดสองที่เนาะเอออะมาลาคันหนึ่ง
อำมาลาสิซื้อออกรถเด้
นางบ่ได้เอารถธรรมดานางสิเอารถสิบล้อเนาะ
เนาะ
ก็เลยสิเฮ็ดใหญ่ในจักหน่อยเนาะบ่มีว่าสิเฮ็ดกว้าง
ใหญ่ไว้
ที่จอดรถกว้างเพราะฉะนั้นมันก็สิบังตรงนี้เลย
อนาคตของนางเจอได้เป็นคนแก็บคายพี่น้องรถสิบล้อ
เอารถแทรกเตอร์นั่นเด้
มอนบ่บังอันนะดอกมันเฮ็ดโค้งรถเออมัน
โอ้ยโยกสูง
บ่ตี
บ่ตีตี
โพดบ่
โอ้ยไปหาอย่างนี้
อันนี้น้ำมันบ่ทันได้ใส่สียัวพี่น้องถ้าได้ใส่สียัวนั่นแหนค้อนบ่ตี
นี่อันนี้มันยังว่าได้ใส่ครบเขาสิใส่สียัว
ยับไม่
ยังสียัวยังขาวนี่ได้ใส่เข้าไปปูแป้นเข้าไป
และตอกยุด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 เบิด
นะ
ตีนก็บ่ตีนทิศล้อมันล่าชนยังบ่ตีนนี่มันได้ใช้ไม้ครบ
แต่ว่าเฮือนทรงโบราณน่ะเขาเสาตั้งทั้งนั้นบ่มีอ่าเสาพังเพอเป็นเสาใหม่นะหลายคนก็สิบ่เข้าใจเพอบ่เคยเห็นเนาะ
แน่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่จริง
โอ้นางจนยังบ่ตี
นี่
มันบ่จริง
เฮือนหลังเก่านางกับเป็นเสาตั้งคือกัน
อันนี้จะเป็นสั้นหนึ่งอันนี้จะเป็นสั้นสองเจ้าค่ะเป็นสองสั้น
เมื่อก่อน อันนี้อ่ะสรุปแล้วตอนนี้จะเป็นชั้นอ่าชั้นล่างเนาะเฮ็ด
โอ้ย
ครัวแล้วก็มอง
นี่ข้างบนให้เป็นดาดฟ้าเนาะเป็นนั่งทิพไว้แหม่เนี่ยเป็นตรงๆลงเออเจ้าว่าคือสู
เออแล้วใส่ลูกติ่งออก
เออเฮ็ดนั่นน่ะนะ
เป็นทรงอ่ะประยุกต์อะนะทรงแบบอ่าอันนี้นะ
แล้วปู่ยังนำสิบนลงมาสะ
เอา
ก็เฮ็ดท่อไหลออกไปทางขางเฮ้ย
ฮะ
ก็ใส่ท่อให้มันไหลลงทางหลังคา
ใส่ตัวพีซีออกเลยก็ได้
ไปนั่งอยู่หลังคาเปล่า
โอ้ยจิบอยู่ใส่ก็บ่จิบ
อ้วนไปชุบ
เอา
เห็นไหมชุบ
ออกเป็น
เอา
อันนี้นี่ตรงออกมานี่
เธอโชคชัดบ่
เฮ็ด
เออเฮ็ดช่องสั้นมองเป็นนั่งเล่นดิกินลม
แล้วก็เฮ็ดกระไดขึ้นบ่
ลมชมวิว
กินลมว่าซั่น
เออแม่นแล้ว
ลบ
ขึ้นมองกินบ่เจ้คือบ่ขึ้นไปกินอยู่ปลายย่อเพิ่น
ตียังสิบ่ แล้วไม้มันสิรับได้เพราะตัวนี้นะเนาะ
ไม่ใส่ซองแล้วคันว่าอยากได้
ตีนั่นได้ใช่ตีไม้นี่แป้นเนาะ
พูดสิเช้า
ตีแป้นเนาะ
ไม่ อันนี้ก็เป็นไม้หลังเก่าพี่น้องจ๋า
กูแป๊ะก็ได้กูกันเทิงก็ยามมันคนโตก็ยามมันนั่นก็
ไม้บ้านหลังเก่าหั่นแหละ ลื้อมาแตะบ้านก็เลยเสาะใหม่เนาะ
บริมุ้งเฮ้ยมุ้งเอาตะขาบแท้แต่
บ่ได้อยากเฮ็ดมุ้ง
เออ
ท่านน่ะอย่างนี้
บ่ได้อยากมุ้งมัน
เฮ็
กินนี่ก็
บ่ได้อยากตัดแป้น
ดช่องหนึงเนาะช่องหนึงกินลมจังซี่นะ
แป้นปูยาวเลย แล้วตัวนี้ก็ปูแต่ขั้น
เออเม็ดแล้วสู
ก็ได้ อืม
เอาตามนี่
อาตามนี้ชูกูแป๊ะนี่กินลมอยู่เทิงนะ
ซ่องนี่ปูแป้นอันนั้นปูให้ภาษีโดด
เออน้องมึงเจอกันทีเลย
เออ
ช่วงนี้ปล่อย ว่ากินลม
แป้นเจ้านะคันพ้นตกมันถึกไหมนะมันดอกได้อำมาลาไปนั่งมันสิฮักเคิมลงมาอยู่ดอก
กูแป้สัตว์ทอง บอเขาก็เชิมไม้อีกเคยเข้ามาเสียนั่นก็ตีไม้เขาอัดอีกช่องอันพอ
สวัสดีพี่น้อง
เฮ้ย
โหเสียนมองกินลมอีกแล้ว
มันสิบ่ได้ใส่หลังคารีโมทบ่วันยามแดดก็กดเลือก
เออคือบ่เอาแบบอ่ะเปิดสามารถเปิดได้เจ้
เพราะอิหยังพอมีผู้ใหญ่มีพี่อันพี่ปูเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดนะเฮ็ดอันหมองดาดฟ้านำเธอจะได้ไปนั่งจิบไวน์เบาๆ
พูดเลย มีหัวมีหัวเขาผิดเขาผิด
สรุปเสียสามสั้นบ่เจ้
เนาะ
ชั้นหนึ่งว่าชั้นสองชั้นสามมาเถอะสามชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นนั้น
ยิ่งกว่าเฮือนในศูนย์เนาะจุ
ชั้นสามจะหมด
เดี๋ยวพื้นนี่ก็สิปูอันเนาะปูคอนกรีตปูปูน
โครงการไฟใหม่เลยเลย
เอออาจารย์มีแต่ซูเอาไม้มาตีรถหินมาลง
ปูในเอาอันนั้นเด้อเอาเอาเล็ก
เอาแต่ห้องเดียวบ่ห้องนี้บ่เอา
เออเอาแต่
คือพังไก่บอลเล่นนะมาอ้อมไก่เป็ดประมาณมันไม่ขี่มา
สิส่งใดบาท
ป้ารวยสิไปไส
เฮ็ดดาดฟ้าเฮ้ย
เป็ดหัวไปเทิง
มันสิทางขึ้นทางใดบาท
เราคิดว่าเจ้าสิไปหาเห็ดปวก
เนี่ย
กันไดอ้อมโตบ่โอ้ยเฮ็ดดาดฟ้าเจิกเจิกหลังคาได้จากมุ่งหาตัวนี้ดาดฟ้า
นี่เด้อันทางนี้ก็เป็นทางขึ้นนี่แหละนี่ดินี่นี่
คันใดนะเรามีแบบให้เบิ่งเฮ็ดแบบ
ก็มุ่งออกมาหอดตัวนี้ก็ย่ามันเลยมุ่งหอนง่อยตัวนี้ให้มุ่งก็ดีก็ย่ามันจะน่ะก็ปล่อยโลงออกมาเสียวขึ้นชุดบ่คอยว่าเอาขึ้นว่างเครื่องหัวเจ้าเฮ็ดผักนี่ก็พอแล้วก็ข้าหันขึ้นไปก็เฮ็ดลูกติ้งอ้อมนี่นะหาใหม่ตัวนี้
ไม่คันว่าอยากเฮ็ดดัดฟ้าแล้วก็โหลดลงก่อนหัวเสาน่ะก็เป็นลักลูกติ้งซะ
โอ้พี่น้องเอ้ยยังคิดแบบมาได้เนาะเฮ็ดขึ้นปานนี้ก็ยังคิดไปใหม่เรื่อย
นำมาทัน
ไม่
บ่เอาลงมานี่มันสิต่ำได้เพื่อปลูกพืชนี่นะ
ดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่ยังบ่นาบ่มีทางที่ตามป่าน
เอาซ้ำนี่ดีแล้วนี่
บ่ตั้มบ่ตั้ม
นี้เลยเชิญชะแน่ ย้อนที่หัวจะขึ้นไปนั่นน่ะเออล้างมือนั่น
เออ จื้อเทิงบ่
แล้วก็ข้ามือขึ้นไปก็เห็นลูกติ้งอ้อมหอดไม้
แบบนี้แล้ว
ๆสิกินอยู่ไสก็บ่กิน
นี่เด้
สิ
โอ้ยออกนะเฮ้ย
สิขึ้นไปกินว่ายอยู่หลังคา
ดาวอังคารบ่
นี่เด้มองทางขึ้นแล้วก็ขึ้นมานี่เฮ็ดบันไดมานี่นี่ขึ้นมานี่
พระเจ้าสิไปใส่ยายรวย
บันไดขึ้นมานี่สิเป็นหยังเป็นซ่องหนึ่ง
ป้าเห็ดปวกออกไปหานะแม่ เลาะแถวป่าหัวเถียงเท่านั้น
ปากไม่เห็นปากเขายังลง
ถ้าถ้าสร้างอันไหนไม่ได้สั่ง
มันสั่งบ่ถูกดอก มันแบบมันสิได้เอาไปเทื่อละน้อยแหละกันนั่น
แบบก็มีแบบตายโต
บอบอบอ ราคามัน
ลุมหัว
พี่น้อง
สไตล์ราคามันนั่น
แล้ว ลุมหัวแล้วมันไหลบ่เข้าบ่ออก
ราคาไม่ได้เฮ็ดโมเดิร์นบอไปพุ่นบอ
ยักเฮ็ดเลย
บ่เดินและล้างธรรมดานี่แหละ
กี้ว่าสิเฮ็ดต้องว่าธรรมดาแต่
กำลังโยกหลังโยกจวนแล้ว มันบ่เป็นโมเดิร์นแบบหลังคาไปพุ่นไดมันบ่เป็นเห็นหลังคาซอดแบบนี้หลังโมเดิร์นหลังจั่ว
แต่ตะกี้พอสิมุมมันล่วงลงมาเทื่อเดียวเฮ็ดสามมุมนี่มันยันเปลืองไม้แล้วก็อย่าว่ามุมธรรมดาเอา
เหลืองแล้วแต่จะจินจะก่อนแล้ว
เฮ้ยเอาแบบตามนี้แล้วห้ามเปลี่ยนอีกแล้ว
แขนออกใหม่นั่นเลย
ฉันจะได้แบบนี้ไหมโอ้นี่ก็หมอกกวงมองนั่งกวงเลยได้นี่
เลยเลยบาปอีกบ่วางเพิ่งมันน่ะ
กวงแล้วครับกวง
ข้างล่างก็กวง
เอออย่างไรพวกก็ต่อไปตามนะ
เดี๋ยวเชี่ยวไงกูตะปูใส่มาจ่ายแล้ว
ว้ายสิต้อไปยัง
โอ้ก็จะ ขึ้นบ่
ต่อหามานั่งบกว
อันนี้ก็เป็นไม้
และและก็บ่แล้วก็บ่ได้มุ่งบ่เทิงบ่
ไม้เก้าพี่น้อง ไม้ของเฮือนเอื้อยเนี่ยเพิ่นเพิ่นยกให้แม่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ยกให้ฉันและฉันเช็ดหยังก็ได้นะคะห้ามมาทวงกันคืนนะคะ เออ
บ่ช่วงดอกค่ะเงินจากหมื่นสองหมื่นดอกรวย
อีหยังเสียค่าธรรมเนียมบ่
มันบางเนาะ ไม่มันบาง
มันเสาะหลายรอบ
มันบางโพ
ใส่คีบเอา
ก็สีลงทุนใบหลายดอกพี่น้องเพราะว่าไม้เฮาของเฮาของเก่า
ใส่อีสาน
โอ้บ่หลายบ่
เบิดเลย
บ่หลายนะมันบ่ทันได้แล้วได้นี่นะ
หลายดอกจักแสน ประมาณแสน
แสนหนึ่งนะตายโตไว้แล้วเลย
แสนหนึ่งนี่ตายโตโลดนี่นะ
อายาบาทที่ของไผเรื่องของไผของมันเด้อคนบ่เกี่ยวเด้อ
อลี
ไปเลยเด้อ
ตายโตโลดแช่หนึ่งนี่เครื่องอะไม้มันเครื่องเทิงนี่บ่ทันได้พอได้นี่นะ
หลังคากันหลายหมื่นแล้วเจ้
เออ
ไม่ไม่เรียกยังบ่ทันพอนี่น้อยที่หยอกที่ยัวไม่ตรง
ไม้ก็บ่ทันพอได้นี่ไม้สิยัวไม้ตรงไม้
บ่ได้จักอย่างเลย
แป้นก็บ่ทันพอแป้น
ตรงเขาก็ได้แค่ตรง
เออ
ผู้จะว่าทงได้เนี่ยน่ะ
ไม่โซล่าเจ้าคิดว่ามัน
คิดเบิ่งโลด
ต้องได้แค่ตรง
สิอ้อมเบิดนี่นะมันเบิดจากหมื่นโซล่าเขาขายมัดละจัก
มัดละ 700
บ้านละเจ็ดร้อย
ก็สิอ้อมแต่ลอกนั้น
700
เวลานะ
มันจากแพทย์มัน
บ่ได้
บ่ได้บ่จัก
หาแผ่น
ไม่สี่แผ่นบ่หรือหกแผ่น
หาแผ่นหา
หาแผ่น
ห้าแผ่นบ่
ไอ้ข้อห้าสร้างมาจากหมื่น
ได้นี่มันเมตรละแปดสิบเมตรอืมเมตรละแปดสิบบาท
ร้อยชาวเมตรหนึ่ง
เอาอย่างงี้เนาะ
สร้างก็สร้างแผ่นโซลาร์เซลล์ซีนี่เนาะ
บ้าน อัน เพื่อประหยัดงบกสิได้พากันมุ่ง
ตลาดเดียว
เพน
หญ้า
เว้าไปเรื่อยๆเดี๋ยววัน
เพนเฮีย
แอมพาไปต่อ
เออ จักเพิ่นเว้านี่
เพนเชื้อราเชื้อไม่เชื้อราพาเชื้อรา
ว่าถ้าโครงการออกไปนั่นก็ให้ลุงแล้วมาเฮ็ดซอยนั่นแล้วแล้ว
ยายไปแม่ลงน้ำเบอร์รวยยาย เดี๋ยวข่อยสิลงน้ำลังเทื่อเสียมเด้อหาเสียมเด้อ
กาแฟน่ะบ่เฮ็ดเสียนั่นใหญ่ไม่บ่
เพราะเฮ็ดใกล้สิแล้วอะแผนใหม่เรื่อย
หาเสียมซื้อนะยาย ไปน้ำเบอร์รวย
จะแพ้ยกขึ้นมากูจะกลัวกว่านี้อยู่เฮ็ดจังได
ๆสรุปนางสิเฮ็ดหม่องจิบไว้ดัดบท
เฮ้นั่นนี่แล้วนั่นนี่แล้วตามเพจนั่นน่ะ
ไปยังโหลดอันเสาลงมาอัน
แน่กันเฮ็ดไปได้แล้วบ่ได้เฮ็ดหลังคาอีกขึ้นอีกบ่นี่นะ
บากลง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอาแม่สิ
ดาดฟ้าเอาดาดฟ้าโล่งๆ
เอาสิมานั่งตากแดดจิบไว้เนี่ย
หัวกลางคืนยามค่ำติดเสาโซลาร์เซลล์ใส่กลางคืนจ้ะ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
เอาสิหาหยังเนาะว่าทับแป้นบ่อนมันน้ำสิบ่ถึงแป้น
คือบ่ใส่ไฟแสงสีน่ะนะ
จิบไว้แล้วเพิ่นสิบ่เมาหัวซักลงมานี่บ่
เป็นข่าวดังอีกแล้ว
ต้องเฮ็ดลิฟต์ให้อำมาลากันนั่นนี่เนาะเอาเสือกซักเอาบ่วันดึงขึ้นดึงลงอันนี้
บ่ไหวแล้วอ้วนขึ้นน้ำมือ
เฮ็ดพุงเลยได้เด่น
ขนาดพุงออกยังกล้าใส่เสื้อแล้วนี่เพราะ
บ่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่นะ
บ่ได้กินข้าวเช้ามันบ่ได้ช่วยให้ลดหุ่นเขาว่ากินโลดกินไปฮอด2โมงพู้นแล้วก็จั่งลดยามมื้อแลง
เขาให้รถยำมาแล้วมันเป็นรถยำมาเจ้า
น้ำแรงบ่ต้องกิน
เขาบ่ให้กินยำมาแล้ว
บัดยามกลางคืนบัดหิวบัดลุกขึ้นมากินข้าวคือเก่าโอ๊ย
ยามมื้อเช้านี่กินโลดคะแนนยามมื้อแรงก็บ่ต้องกิน
แล้วเฮ็ดตามนี่แหละ
อืมเห็น
นี่นี่
หัวหน้าชีเฮ็ดคุณบอกเจ้า หัวยังเนาะ
อันคนสิเฮ็ดก็ยังอันคิดอยู่ว่ามันแบบใดกันแน่
เงินสับได้ครับ
นะ
สับ
บ้านก็บ่ได้เฮ็ดบ้านนี่ก็มาเฮ็ดอีกเรียบร้อยถึงบ่แล้วติ
นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เป็นห่วงนะคะญาติลมฝ่าลมฝนจ้ะค่ะ
รอติดตามตอนต่อไปเนาะว่าแบบอันมองจิบไว้ของนางจะเป็นแบบใด
ต้องเหตุในฉันนะคะกระเป๋าฉัน
โอ้ยบ่นะปีเดียวมันก็ดอกทิมบ่ได้ขึ้นอยู่ดอกไว้น่ะ
เออ
ฉันจะไปปล้นธนาคารมา
ต่อไปก็สิบ่เห็นพากันนั่งกินข้าวตรงนี้แล้วสิเห็นขึ้นไปกินอยู่บนนั่น
โอ้ยแค่นี่ว่า ธรรมดามันงุ้มเลยเฮ้ย
คันคันเทพืชเอานะจ๊ะแบบว่าเฮาเฮ็ด
บ่เห็ดลงดาดฟ้าโอ้ยในเมืองบ่เคยไปทางกินบ่คะเออ
เฮ็ดเป็นปูนนั่นเด้
เห
บ้านนอ็ก
นมันน้อยมันน้อยเห็นนั่นแหละ
อันนั้นบ้านน่ะพวกบักอันนั้นมันเห็ดในหลังคานั่นเถียงมันน่ะเห็ดดาดฟ้าออกมา
อยู่ที่ทงหน้าน่ะ
เออ
อืม
บักงามๆหนึ่ง
เห็นนั่นแหละ
ของอาเซียนี่ก็
เสียสิ้นนะ
เออสิ่งนี้เลย
เสียสิ้นเสียซอย
อันนั้นก็เถียงหน้ามึงสั่นแล้วเห็ดดาดฟ้า
เลี้ยงนะ ในบัตรสิมามุ่งตัวนี้เด้อให้เราพาแล้วมามุ่งตัวนี้
มันเอาบ่ได้เฮ็ดง่ายปานนี้
ไหน
งงกับมุงตัวนี้ อันนี้ก็หลอดขึ้นขึ้นจนชั้นสองอันนี้ไปได้จ้ะ
ตัวนี้ก็เฮ็ดแบบต้องมาเอาก็ได้ลงมาพี่ก็ได้
ยังมึนตึบอยู่พี่น้อง สรุปแบบจักจังไดยังอันนึกภาพบ่เห็น
ทีนี้บันไดกับพม่าชั้นนี้ขึ้นไป
คือบ่เฮ็ดบันไดตีโค้งไปแล้วเด้สร้างบันไดอันส
ลงตก
โค้งเนาะเกี่ยวขึ้นหัว
แตนเลสเนี่ยโค้ง โค้งไปขึ้นฝั่งนั่น โค้งไปฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนั่น
ก็ก็
สร้างก็เริ่มปวดหัวเลยพี่น้อง
ไอเฮ็ดตามนี่แหละ
ให้มีดาดผ้าแมันบ่
เดี๋ยวบ่มีแบบอ่าให้เบิ่ง
เออ มีดาดผ้าตรงนี้เป็นดาดผ้านี่
เออ ห้องก็ในจงไว้ให้ดาดผ้าบ่ง่ายๆซะมันจะสิลงโต
คิดเอาแล้วผู้ผู้ที่เฮ็ดมันคิดบ่ออกนำ
เพราะว่าชั้นล่างมันก็อยู่ได้
เออ
บ่แม่นหยังหรอก
ชั้นล่างแหละชั้นล่างชั้นตัวนี้เราบริปูพื้นบ่คือปูคือเก่า
ผู้อยากได้คิดนั่นผู้เฮ็ดคิดบ่ออก
กระปุกคือเก้านะ
โอ้
เออปูคือ
ปลามันสิตกตลอดเนาะฝนก็ได้
ยันบ่ คันยามเวลาอำลาขึ้นจิบไหว้ยันบ่มีผู้เขานั่งใกล้อยู่ในพื้น
ต้องหาที่นอนสูบลมนะเดี๋ยวมารองรับไว้
ประมาณนี้นะจ๊ะค่ะพี่น้องติดตามดูนะจ๊ะค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆที่เป็นห่วงเจ้าค่ะ
รอติดตามตอนต่อไป
โดยสบายดี
สบายด
สบายดี
บายดี
ี
บายดี มันสิได้อยู่อยู่บ่วะ?